สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ The G Mining Pool Villa พัทยาค่ะ
มาดูกันเลยครับว่าบ้านเราจะเป็นไง เอ้ยโรงแรม
ไหนอยู่ห้องไหนคะ
นี่คือส่วนหน้าห้อง นี่คือส่วนก่อนนี่นี่ก็เปิด
สองศูนย์ห้า
นี่ก็พบกับหน้าบ้านสวยเลยสิแล้วนี่คือที่วางรองเท้า นี่
ใช่ห้อง
ห้อง
นี่
แรก
สี่ห้องพิเศษ
อันนี้คือห้องแรกนะคะ เป็นห้องน้ำ
ห้องน้ำขอชมห้องน้ำหน่อยเปิดไฟหน่อยค่ะ อันนี้คือห้องน้ำเหรอคะ
เปิดแล้วโอเค
คืนนี้ขอนอนที่ห้องน้ำได้ไหม
นี่ค่ะพาไปโชว์ห้องน้ำนี่คืออ่าง
ได้ค่ะ นี่ค่ะนี่คืออ่ากระจกคือกระจกมีสีด้วยนะ
นี่คือถังขยะที่ impossible ที่สุดในโลก
นี่มีห้องน้
และนี่คือผ้าเช็ดตัว และนี่คือนี่คือโถส้วม
ห้องน้ำ อ่ะ ต่อไปค่ะต่อไป
ที่ต้องกดชักโครก
ำ ต่อห้องต่อไปก็คือจะเป็นห้องนอนค่ะ
ห้องนอน
เดี๋ยวปิดไฟก่อนนี่
ว้า
อันนี้คือห้องนอนนะคะ
วห้องนอน แล้วตรงนี้ล่ะคะ
ว้าว
ตรงนี้คืออะไร
ตรงนี้คือแดนแดนแดน
แต่แต่แต่
ใครมีรถแท็กซี่หาเลย
คืออะไรคะ คืออะไร
น้ำเย็นๆชื่นใจ
สระว่ายน้ำ
จะบอกว่าสำหรับคนที่มาพักที่นี่ก็คือจะคุ้มมากๆค่ะ ไป
ใช่
แล้วไปไหนต่อคะไปไหนต่อ
ต่อกันด้านนอกเลย
ไปไหนต่อ
ต่อกันด้านนอกก็จะเชื่อมต่อกัน แล้วก็จะเจอกับคุณจารุธรรมเนตแล้วก็เจอกับที่ทางเข้าบ้าน
สวัสดีค่ะคุณพ่อ
ตรงนี้ก็จะเป็นด้านนอกนะคะ
เราไปเล่นสภาพ เราสามารถดูแอบดูบ้านคนอื่นได้
ไหนสระว่ายน้ำ
นี่ตรงนี้ก็เชื่อมต่อกับสระว่ายน้ำค่ะ
อ้าวแล้วไหนห้องนอนเราไหนห้อง
ห้องนอนเราอยู่นู่น
นู่นตรงนู้น
อ้าวห้องนอน
แม่ขอขอเดินไปตรงเนี้ยตุ๊บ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 ขึ้นไป
ได้ค่ะ
แดงก็แดงก็แดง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 และนี่ก็คือทั้งหมดของบ้านไอ้โรงแรมของแม่ เรียนบอกอะไรไป นี่ตรงนี้ตรงนี้ส่วนพิเศษเลยตรงนี้ตรงนี้นี่ส่วนพิเศษมีโคมไฟ